ตายไปสิ คงต้องลอยหลังแล้วล่ะ
เฮ้ยยิงไม่ตายนะคุณผู้ชม
เออตายทีเถอะ
Ghiiyou.
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Ghiiyou นะฮะอยู่ในช่วงเล่นปืนนอกกระแสนะครับ มาฮะปืนวันนี้ที่ผมจะเล่นนะครับก็เป็น PDW-57 เลยนะฮะ สำหรับของแต่งก็จะมีประมาณนี้นะครับของแต่งผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะก็ ลองแต่งตามกันได้ดูนะครับของแต่งผมก็ลองแต่งตามแบบว่าที่ตัวเองถนัดนะฮะ ไปเราจะลองเอาปืนนอกกระแสกระบอกนี้นะฮะไปลงแรงกันเลย มาดูกันว่ามันจะพาผมชนะได้ไหมนะฮะ ไปมาครับตอนนี้เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ยเพื่อน ปักหัว มามา เมื่อกี้ยิงคู่ยิงคู่ ประเดิมก่อนนัดแรกยิงเข้ากำแพง ไหนวะ เฮ้ยนอนอยู่ เฮ้ย อีกทีสิ แล้วด่านนี้แมปใหญ่ซะด้วยนะ โอ้ผมเซ็ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาดีกว่านี้หน่อยแล้วกัน เล่นมั่วมาสองตาแล้วเมื่อกี้ ก็อุ้ยกับตายกับตายกับเอ้า เฮ้ย มั่วถูแท้ว่า พบพบผู้มีเซนส์หนึ่งอัตรา อะไรวะใครพูดอะไรอ้าวผมลืมปิดไมค์ทีมเหรอปิดก่อนแล้วกัน อะไรตามอนตามอนไม่รู้ นั่นแหละเห็นนะเห็นนะ เฮ้ยไม่โดน ตายไปสิ โอ้โหเขาเห็นผมก่อน อือหือ ชอบเลยนะประเด็น เฮ้ยวิ่งอะไรมันวะน่ะ โอ้โหวิ่งเป็นนินจาเลย เออ เอ้า โหไม่เห็น โอ้โหยิงไม่ตาย โดนสวนดับเลยผมจังหวะนี้ เฮ้ยผมยิงจริงๆอะปืนอะดีแต่ผมว่ายิงไม่โดนเองเอาใหม่ทีสิ ขอแก้มือหน่อยขอแก้มือหน่อย อุ้ยเอาอุ้ยบักหมา ตายอุ้ย โอ้โห แพ้แล้วโอ้โหโถเอ้ย ว่าผมต้องแก้มือใหม่ว่ะผมไม่ยอมว่ะไอเกมว่ะ ช่วงนี้ดีเจนเจอแต่แบบคนโหดอะผมว่าผมกำลังดีนะจะได้รู้ว่าปืนมันเหมาะหรือเปล่า ผมเนี่ยเหมาะหรือเปล่าไม่ใช่ปืน มา เริ่มเลย ครับเราจะล้วงนะฮะล้วงหลังอ้อม มันต้องอ้อมจริงๆนะครับ เอาหายหมด เฮ้ย เฮ้ยตรงไหนอีกวะอุ้ยโอ้โหทั้งหัวเครื่องทั้งใบบ้าน เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายเมื่อกี้โอ้โหยิง ผมนึกว่าจะตายแล้วนะเอ้า เจอมือสไนอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาแยะ ยิงไม่ตายแยะเอาเรียบร้อยโอ้โห เอ ที เอส ครบดีมากผมบอกเลย ตายไปสิตายไปสิ เอาผมนึกว่าจะวิ่งมาโอ้ยสัตว์ ยิงรอทางนั้น ผมเล่นแปลกๆมากเลยตอนนี้ โอ้ย ไคโล ไคโลเลยไคโลเลย โอ้โหโดนสนายยิง โอ้ย ผมว่าละผมเห็นแล้วมันยิงผมอยู่นะแต่ผมยิงมันไม่ได้ ต้องผมต้องล้วงปะ ผมจะล้วงได้ไหม ผมจะลองดู คงต้องลอยหลังแล้วล่ะวันนี้ อุ้ยอะไรวะ ไม่ตาย เฮ้ย ยิงไม่ตายครับคุณผู้ชม เออตายทีเถอะขอร้อง คนเลือดไป มามา โอ้ยสู้ไคโรไม่ได้ เอาดีเอาดีเอาดี ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป เฮ้ยมีอยู่จังวะ เอ้าโดนหลอยอีก ลืมเช็คหลังเลย มีมาแล้วมีมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหเกือบตายแล้ว เนี่ยผมชอบยิงแล้วมันไม่ตายอ่ะ คือแบบยิงแล้วมันใกล้ตายตลอดอ่ะประเด็น เออตายทีเถอะ เหมือนประมาณว่าปืนกระบอกนี้นะครับต้องเข้าแบบระยะเกือบใกล้อะครับเกือบใกล้พอสมควร ว่ากระสุนมันค่อนข้างค่อนข้างกระจายมากเลยนะ เนี่ยมันรู้ใจผมหรืออะไรหรือเห็นกระสุนผม ทำไมมันต้องวิ่ง วิ่งสวนทางแทนที่มันจะวิ่งตามลายของมันนะ มามา โอ้ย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  โอ้เอสวอ อุ้ยโอ้โห โดนย่างสด ผมแล้วพา ที่ชนะนี่ไม่ใช่ชนะเพราะผมนะชนะเพราะทีมล้วนๆเลย โอ้ยสุดหมดก่อน ตาย อือหือ หอใครวะอ๋อหอมันนะ มาดิมาดิ โคเลือดไป อ๋อเสียงเท้ามันคนเดินมาไปไหนแล้ววะ เดิน ไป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 โอ้โหไม่ทัน โอ้ยโดนฮอยิงผมไม่มี ไม่มีที่ยิงฮอด้วยนะประเด็นฮออยู่ไหนวะ นี่ผมตั้งป้อมตรงนี้เลย มา ตั้งตรงนี้เลย ยิงไปแลมโบ้ไปเลยสิครับ โดนด้วย มาดีมาดีมาดี มันต้องไม่โดนบ้างแหละมา พอพอเลิกเลิก อ๋อเพื่อนค้างเหลือเลยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย เออ แต่ตายแล้วแต่ละที เออเลเซอร์ เฮ้ย เฮ้ยมันตัวมันวาร์ปปะ ตัวตัววาร์ปเฉย อยู่ไหนหมด เฮ้ยระเบิดเหรอ โอ้โหชนะแบบผมไม่ได้โชว์ความโหดของปืนอะ ว่าอะไรครับเนี่ย โอ้คิวไปห้าคิวไปสิบห้าตัวนะฮะ มาผมจะสรุปนะครับสำหรับผมผมคิดว่าปืนกระบอกนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับซึ่ง ปืนนอกกระแสกระบอกนี้จะถามว่าสู้เบต้าได้ไหมผมว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับ มันก็ปกติเลยครับว่าจะสู้ปืนเบต้าไม่ได้นะฮะซึ่ง ตัวปืนกระบอกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะ ในการยิงนะครับแบบว่าต้องเข้ายิงแบบ เกือบใกล้อ่ะง่ายๆเพราะว่ากระสุนมันค่อนข้างแตกปลายเยอะมากแล้วแบบ อัตราการไล่เหมือนจะเร็วนะครับแต่มันก็ยังดูเหมือนไม่เร็วมากอะครับมันแบบกระสุนมันยังมีระยะห่างแบบไม่สามารถสวิง สวิงหมุนหน้าจอแล้วกระสุนแบบเข้ารัวที่ต่อกันอะไรเงี้ยเออมันยังมีข้อเสียเยอะอยู่นะครับปืนกระบอกนี้ ผมว่าปืนกระบอกนี้ปืนนอกกระแสกระบอกนี้ไม่ผ่านนะครับในการลองเล่นสำหรับผมนะ สำหรับในความคิดผมที่ผมลองเล่นมาผมว่ามันไม่ผ่านเท่าไหร่นะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวผม อี พี หน้าผมก็จะเอาปืนอีกกระบอกหนึ่งครับมารีวิวก็คือปืนนี่กระบอกนี้เลย รอติดตามชมกระบอกนะเฮ้ยไม่ใช่สิรอติดตามชม อี พี หน้านะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะพยายามปรับ ปรับคลิปให้มันดีขึ้นนะฮะพยายามจะแบบพูดให้มันเยอะขึ้นพูดให้มันดีขึ้นนะครับยังไงก็อย่าลืม support ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
Ghiiyou.